สวัสดีครับขี้คุยเอง และสวัสดีอากาเซ่ทุกคนด้วยนะ จากเหตุการณ์สะเทือนใจที่ห้างพารากอน ห้างดังของประเทศไทยที่มีหนุ่มน้อยวัย สิบสี่ ปี ยิงปืนใส่ผู้บริสุทธิ์ ด้านแบมแบมกันต์พิมุกต์ศิลปินซุปเปอร์สตาร์ชาวไทย ก็เป็นห่วงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้มาก แบมแบมได้เขียนข้อความว่ามีอากาเซ่เจ็บจากเรื่องราวที่พารากอนไหมครับ และจากคำถามของซุปเปอร์สตาร์คนนี้ก็ทำให้แฟนคลับจำนวนมากเข้าไปตอบกลับว่า มีครับมีคนหนึ่งกระสุนโดนจุดสำคัญที่สมองสองนัด และชายโครงอีกสองนัด อาการในโคม่า ใส่เครื่องช่วยหายใจ และไม่ตอบสนองต่อการกระตุ้น คุณหมอจึงไม่สามารถทำการผ่ากระสุนออกได้ และด้วยความที่แบมแบมเป็นคนใส่ใจทุกรายละเอียด และใส่ใจแฟนคลับทุกคน พอแบมแบมเห็นข้อความดังกล่าว จึงไม่รอช้า แบมแบมตอบกลับด้วยข้อความที่ว่า ขอให้พี่ที่เจ็บ จากเรื่องที่เกิดขึ้น ฟื้นฟูร่างกาย และกลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมนะครับ เสียใจมากๆ ที่คนของเราต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ หวังว่าจะไม่เป็นอะไรมากไปกว่านี้นะครับ ขอโทษที่ทำได้เพียงแค่โพสต์แบบนี้ วงเล็บ ถ้ามีคนที่รู้ว่าพี่เขาอยู่โรงพยาบาลไหน ขอให้ส่งที่อยู่ให้หน่อยนะครับ อยากส่งกำลังใจและของเล็กๆน้อยๆให้พี่เขาครับ เรียกได้ว่าตัวตนของหนุ่มแบมแบมยังเป็นเช่นเดิม และเป็นคนใส่ใจ ห่วงใยทุกคนเหมือนเดิม และนี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้แบมแบมกันต์พิมุกต์เป็นหนึ่งในใจของคนไทยทุกคน และเป็นหนึ่งในใจของแฟนคลับทั่วโลก พวกเราทุกคนขอชื่นชมและปรบมือให้พี่แบมแบมดังๆเลยนะครับ แน่นอนว่าพวกเราจะคอยให้กำลังใจและสนับสนุนทุกๆผลงานของพี่แบมแบมตลอดไปนะครับ สุดท้ายขี้คุยอยากจะฝากให้ทุกคนช่วยกดติดตามขี้คุยในช่อง YouTube ด้วยนะครับ และขอให้ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บหายในเร็ววันนะครับ